วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงท่านใดที่ว่ากังวลนะ บอกว่าไปซื้อ กรองดีเซล นะของโตโยต้ากับอีซูเนี่ย มันใส่กันได้ไหม แล้วมันแท้ไหมแท้นะ ใส่กันได้นะครับ ใส่กันได้แล้วก็ของแท้ด้วย เหมือนกันนะครับโตโยต้า เป็นกรองดีเซลนะครับ ไม่ใช่กรองเบนซินนะกรองดีเซลแป๊บนึงผมแกะก่อน ก็เป็นกรองดีเซลครับโตโยต้ากับอีซูเนี่ยใส่กันได้เลย นะครับ เหมือนกันนะครับ นะครับ เหมือนกันเท่ากันเหมือนกันใส่กันได้นะครับ อันนี้แท้ของโตโยต้าเลยนะครับ แท้ของอีซูก็มีโตโยต้าก็มี เกรดเดียวกัน นะครับ เกรดเดียวกัน เราใช้ใช้ของแท้นะครับ ห้ามใช้ของเทียมนะ ผมบอกไว้ก่อน ของแท้เนื้อเนียนๆนะของเทียมมันจะสีเขียวตรงนี้ แล้วก็โอลิง โอลิงมันชอบเปื่อยของเทียมอะนะ ใช้ของดีๆไปเลย นะลดราคาไม่ใช่บาทสองบาท ของแท้สังเกตได้เนื้อจะเนียนมากนะครับ นะแต่ราคาก็บ่งบอกแล้วนะครับ ของแท้ของเทียม ของเทียมเนี่ย จะคนละเรื่องเลย เนื้อผ้าเนี่ยจะบางจนเห็นไอ้รอยหยักๆๆๆเนี่ยนะ ผมซื้อมาแล้วทีนึง แต่ผมไม่ได้ลงคลิป ผมไม่ได้ใช้ด้วย เอาไปเปลี่ยนเป็นของแท้ ของเทียมมันร้อยยี่สิบ ของแท้มัน สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบนะของแท้นะครับ สรุปแล้วก็ใส่กันได้นะครับ ของโตโยต้ากับอีซู ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะใส่มาได้ เบอร์เดียวกัน บล็อกเดียวกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าของเทียม ถ้าของเทียมเนี่ย จะไปใช้ โอลิงตัวนี้บึน นะแล้วก็โอลิงตรงนี้ก็บึน จะหลุด นะ ใช้ไปนะจะหลุดนะครับ แล้วก็ผ้าตัวนี้ก็บาง แล้วก็อย่ายุ่ยขาดนะครับ อันนี้เรื่องจริง นะครับ ก็อย่ายุ่ยขาด ประมาณนี้ก็ใส่กันได้ ไม่ต้องกังวล ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ เราวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นบทสนทนาเพียงนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ